ขอบคุณครับ พี่จิ๊บพูดปูเข้าเพลงรักแรกแล้วนะครับวันนั้น ก็ขอให้ทุกคน วันนี้คนที่เขียนเพลงเหล่านี้ขึ้นมามาดูด้วยแหละคุณแอมอัจฉริยา นี่มันคือ Songwriter of the Year หรือเปล่านะ คุณแอมอัจฉริยานะ คนเขียนจำนนพิงรักแรกนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ถือว่า ใจหายเนาะเพราะเพลงสุดท้าย นั่นแหละ อยากให้ รักกันเหมือนวันแรกๆ ทุกครั้งที่เราได้เจอแล้วเราเรียนรู้กันใหม่ทุกวัน ประมาณนั้น ไม่รู้จะปูยังไงแล้วเหมือนกันนะ ร้องเพลงนี้ ให้มันดีที่สุดเหมือนครั้งแรกที่คุณได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ด้วยกัน รู้สึกถึงทุกเนื้อหาที่พี่แอมเขียนมา เหมือนว่านี่คือเพลงที่คุณชอบที่สุดในชีวิตนี้เป็นเพลงแรก แล้วก็ ทำมันให้ดีที่สุด เหมือนรักครั้งแรกในทุกช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ผมจะตั้งใจร้องให้พวกคุณเหมือนครั้งแรกเช่นเดิม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยมีเสียงแล้วก็ตาม พร้อมหรือยัง?